สามสิบสาม ความรัก เราไม่ควรเอาเรื่องการเป็นเจ้าของมาทำให้ความรักมีประสบการณ์ที่ไม่ดีต่อกัน เพราะคำว่าเป็นเจ้าของนั้น คือความคิดด้านการแบ่งแยกที่มีส่วนผสมของความกลัวนะ เธอรู้ไหม โคฮารุกึ่งอธิบาย กึ่งถาม ไม่รู้ครับ มันเกี่ยวอะไรกับการแบ่งแยกและความกลัวครับ ผมถาม ไม่ใช่เธอไม่รู้หรอก เธอไม่เคยคิดมากกว่า คำว่าความรัก ถ้าเราคิดให้เป็นด้านบวก หรือคิดด้วยความรัก เราจะได้รหัสทางภาษาพูดออกมาว่า การให้ การแบ่งปัน ความสุขหรือความอิ่มเอมใจ ที่เห็นคนที่เรารักมีความสุข แต่ถ้าเธอคิดเป็นด้านลบ หรือความกลัว ก็จะได้รหัสออกมาเป็นความหวง ความไม่แบ่งปัน การกักเก็บครอบครอง เป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียว ฉันรักเธอนะทิม รักเธอจนสุดหัวใจ ความรักนี้บริสุทธิ์ มีค่ามากเกินกว่าจะครอบครอง ไว้คนเดียว ความรักที่ไม่ได้มี เพื่อให้ฉันมีความสุขเพียงคนเดียว สิ่งใดที่ทำให้เธอมีความสุข ฉันก็ย่อมมีความสุขไปกับเธอ นี่คือนิยามของความรักที่แท้จริง เธอย้ำ ฉันเพิ่งเคยได้ยิน ความรักในแบบของเธอนี้เป็นครั้งแรก ผมพูดกับเธอเบาๆ ความรักของที่นี่เป็นแบบองค์รวม เพราะพวกเราไม่มีใครหวงสิ่งใดไว้คนเดียว ที่นี่เลยไม่มีใครถูกทอดทิ้ง ให้อ้างว้างและโดดเดี่ยว ตอนที่ฉันเรียนเรื่องนี้ คุณครูบอกว่าที่โลกของเธอมีคนที่มีความรู้สึกโดดเดี่ยวเช่นนี้ จนฆ่าตัวตายด้วย สาเหตุของเรื่องนี้ก็เกิดจากความปรารถนาที่เขาคนนั้นอยากจะเก็บคนรักของเขาไว้คนเดียวนั่นแหละ เมื่อไม่ได้อย่างที่เขาต้องการ เขาจึงผิดหวัง นี่ไม่ใช่เรื่องความเอื้อเฟื้อ แต่มันเป็นเรื่องของทัศนคตินะ เธอพูดย้ำ ในสังคมดาวโลกไกอาของพวกเธอ มีทัศนคติที่แปลกและขัดแย้งกันอยู่สองอย่าง คือในขณะที่พวกเธอมีความเชื่อต่อความรักว่าจะต้องห่วงไว้คนเดียว แต่ธรรมชาติในกายเธอกลับเรียกร้องและปรารถนาอิสรภาพ ปรารถนาประสบการณ์ที่ไร้ขีดจำกัด เธอทำทั้งสองอาการนี้ในเวลาเดียวกันได้อย่างไร เพราะสองทัศนคตินี้มันขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิง คนที่ยึดถือทัศนคติเรื่องความรักแบบนี้ ในโลกของเธอจึงต้องผิดหวังอยู่ตลอดเวลา ความต้องการเก็บไว้คนเดียว คือแนวคิดเรื่องการแบ่งแยก เพราะเธออยากจะแยกของเธอไม่ให้คนอื่น และในขณะเดียวกัน ทุกคนในสังคมเขาก็คิดแบ่งแยก แบบที่เธอคิดเช่นกัน เธอจึงไม่ต้องแปลกใจ และพยายามเรียกหาความเห็นอกเห็นใจจากคนอื่นเลย เพราะสิ่งนี้มันจะนำเธอไปสู่ความอ้างว้าง และโดดเดี่ยวในที่สุดอย่างแน่นอน เธออธิบายเพิ่ม ฉันพอเข้าใจนะ แต่ฉันก็ยังรู้สึกว่ามันผิดศีลธรรมอยู่ดี มันทำใจลำบากเหมือนกัน หากฉันเห็นคนที่ฉันรักไปมีอะไรกับคนอื่น ผมพูด ฉันคิดว่าคำว่าผิดศีลธรรม น่าจะเป็นข้ออ้างที่เกิดขึ้น จากฝ่ายที่ต้องการเก็บไว้คนเดียวมากกว่า ถึงแม้ว่าเธอจะเรียกสิ่งนี้ว่าผิดศีลธรรม แต่พวกเธอก็ทำกันอยู่ดี เพราะธรรมชาติของเธอเป็นอย่างนั้น แล้วอะไรกันแน่ที่เป็นความผิดความถูก ผมถาม ถ้าจะให้ตอบ เราน่าจะดูผลลัพธ์ที่ตามมาของการกระทำนั้นๆ เธอตอบ ถ้าสิ่งที่เธอเรียกว่าความถูกต้องนั้น สร้างปัญหาต่างๆมากมาย จะให้ฉันเรียกสิ่งนั้นว่าถูกต้องได้อย่างไรกัน สำหรับที่นี่ไม่เคยมีปัญหา ไม่เคยมีใครอกหัก ไม่เคยมีใครฆ่าตัวตายเพราะผิดหวัง ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้ง เพราะหึงหวง เธอตอบ อย่าห่วงไปเลยค่ะทิม เธอจะไม่มีคำว่าเสียใจจากฉันเด็ดขาด โคฮารุกระซิบบอกผมเบาๆ ขณะที่เธอยังคงกอดผม พร้อมกับหันหน้าขึ้นมา จนแทบจะชิดริมฝีปากของผม ผมบอกคุณตามตรงนะครับ ถึงแม้ว่าผมเพิ่งจะได้เจอคุณไม่กี่ชั่วโมง แต่ผมรู้สึกได้ถึงความรักที่คุณมอบให้ผม และในหัวใจผมก็บอกว่าผมรักคุณจนสุดหัวใจครับ ผมตอบกลับ พร้อมจูบเบาๆที่แก้มของเธอ ถ้าคนบนโลกของเธอที่ไม่เข้าใจเรื่องภาษาจิตมาเห็นพฤติกรรมของคนบนโลกของเรา เขาจะคิดกันว่าพวกเราเป็นพวกใจง่าย สามารถไปนอนกับใครๆก็ได้ เพียงแค่เจอกันไม่กี่ชั่วโมง เธอพูด ภาษาจิตเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้หรือ ผมถาม ที่จริงจะพูดว่าภาษาจิตก็ไม่ถูกเท่าไหร่ ในที่นี้คงต้องเรียกว่าภาษาจักรวาล ซึ่งเป็นภาษาสากลที่สามารถทำความเข้าใจความจริงได้มากกว่า ดังที่พ่อของฉันเคยบอกเธอว่า ท่านนั้นเตรียมตัวเพื่อจะพบเธอล่วงหน้ามาเป็นหนึ่งปี เฉันเองก็ตั้งตารอเธอเช่นเดียวกัน ฉันรู้ที่มาว่าเธอเป็นใคร เธอเคยเป็นอะไร เธอเคยมีความสัมพันธ์กับฉันอย่างไร ดังนั้นเมื่อเรารู้ความจริงทั้งหมด พวกเราจึงไม่จำเป็นต้องเสแสร้ง เริ่มต้นสานสัมพันธ์กันใหม่ เราทำทุกอย่างเพื่อต่อยอด จากที่เราเคยเป็นมาได้เลย เราทุกคนในดาวถึงร่า รู้ที่มาของตัวเอง ยกเว้นคนในดาวโลกไกอาของเธอเท่านั้น ที่ทุกคนต้องกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ทุกครั้งที่เจอกัน เธออธิบายเวลาที่พวกเรามองชีวิตของคนบนดาวโลกของเธอ หากเปรียบเทียบว่าหนึ่งช่วงชีวิตเท่ากับการไปโรงเรียนหนึ่งวัน วันแรกที่พวกเธอเจอเพื่อนๆ เธอแนะนำตัวเพื่อทำความรู้จักกัน นั่งเรียนด้วยกัน ไปกินข้าวด้วยกัน ไปวิ่งเล่นด้วยกัน พอตกเย็นก็แยกย้ายกันกลับบ้านนั่นเท่ากับจบไปหนึ่งภพชาติ พอวันที่สองภพชาติที่สอง พวกเธอก็มาเจอกันอีก เธอกลับมาเริ่มต้นแนะนำตัวกันใหม่ เรียนรู้ที่จะเล่นด้วยกัน แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน วันที่สามก็มาแนะนำตัว ทำความรู้จักกันอีก พวกเธอทำอย่างนี้ในทุกๆวัน เธอว่าตลกไหมล่ะ เธอถามเธอเปรียบเทียบช่วงชีวิตหนึ่งของพวกเรา แค่วันเดียวเท่านั้นเองหรือ ผมพูด ใช่สิ เธอเกิดแล้วก็ตายหนึ่งชาติ เธอตอบ ใครจะไปจำประสบการณ์ข้ามภพข้ามชาติได้ ผมตอบ ใช่แล้ว แค่ในเฉพาะดาวโลกของเธอนะ แต่ไม่ใช่สำหรับที่นี่ และที่อื่นๆ จริงๆพวกเธอไม่ใช่ว่าจำไม่ได้ แต่พวกเธอใช้กลไก การเข้าถึงข้อมูลแบบมีขีดจำกัดต่างหาก ประสาทสัมผัสที่พวกเธอใช้กันอยู่นั้น แท้ที่จริง มีไว้แค่รับรู้ สิ่งที่อยู่ตรงหน้า ว่าอะไรเป็นอะไรเท่านั้นเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าอดีตเธอเคยเป็นใคร และฉันเคยเป็นใคร ผมถาม ได้สิ ในอดีตย้อนกลับไปราวๆห้าร้อยปี ในภพชาติที่เราสองคน เคยมีชีวิตร่วมสมัยกัน สมัยนั้นเราเป็นแค่คนรักกัน ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบสามีภรรยา ที่เป็นเช่นนั้น ก็เพราะสถานภาพของเราสองคนนั้นแตกต่างกัน ฉันเป็นธิดาของพระราชาองค์หนึ่ง ส่วนเธอเป็นเพียงข้ารับใช้ในวังของพระองค์ ความสัมพันธ์ของเราจึงเป็นแค่การแอบพูดคุยกัน และแอบมีอะไรกันบ้างถ้ามีโอกาส เราเคยอธิษฐานจิตร่วมกันว่า ขอให้มาเกิดเป็นสามีภรรยากัน ในอนาคต ช่วงกาลเวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนั้น สั้นมาก เพราะหลังจากนั้นไม่นาน เมืองของเราก็เกิดสงคราม เราถูกกองทัพศัตรู บุกเข้าไปโจมตีแบบย่อยยับ ทุกคนต่างหนีเอาตัวรอด ฉันถูกคนในวังพาขึ้นเรือหนีไปอยู่อีกเมืองหนึ่งที่อยู่ทางเหนือ และไปมีสามีเป็นคนที่นั่น ส่วนเธอก็ถูกฆ่าตายระหว่างสงครามในเวลานั้นเอง ฉันใช้ชีวิตจนหมดอายุขัยที่นั่น แล้วก็มาเกิดอีกยุคหนึ่งที่ไม่มีการเกี่ยวข้องกับเธอเลย และในช่วงเวลานี้นี่เองที่ฉันได้มีโอกาสพัฒนาจิตสำนึกให้สูงจนสามารถมาเกิดที่ดาวถึงร่านี้ได้ เธออธิบาย ถ้าอย่างนี้การที่ฉันมาเจอเธอที่นี่ก็เป็นเพราะเราเคยปรารถนาที่จะมาเกิดเป็นสามีภรรยากันนะสิ ผมถาม ใช่แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด การที่มีใครสักคนประสงค์ให้เธอมาที่นี่ ไม่ใช่แค่เหตุผลนี้เหตุผลเดียว มันยังมีอีกหลายเหตุผลที่สลับซับซ้อน นี่เป็นแค่ชิ้นส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ทั้งหมด ซึ่งมีเราประกอบขึ้นเป็นเรื่องราวเท่านั้น เธอตอบ ฉันดีใจที่ได้พบเธออีกครั้ง ที่รักของฉัน เธอพูดกับผม พร้อมกับเงยหน้าขึ้นมาจูบผม ถึงแม้ว่าผมจะยังไม่สามารถแยกแยะได้ว่า อันไหนคือความรู้สึกผูกพันจากอดีตชาติ อันไหนคือความใคร่ที่เกิดจากการปลุกเร้าทางเพศ แต่ผมก็คิดว่าเธอคนนี้แหละที่จะเป็นคนรักของผมตลอดไป ผมก็รักคุณครับ ผมตอบเธอได้เท่านี้ เพราะไม่รู้จะสรรหาคำพูดใดมาแสดงความรู้สึก เมื่อเกือบห้าร้อยปีก่อน ฉันและเธอได้แค่เป็นคู่รักที่หลบๆซ่อนๆ วันนี้เราสามารถรักกันได้อย่างเปิดเผย เราสามารถเป็นของกันและกันได้อย่างอิสระ ฉันจะใช้เวลาทุกวินาทีอยู่กับเธอให้มีค่ามากที่สุด เธอพูด ครับ ผมจะถนอมรักษาความรักของเรานี้ไว้ให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้เช่นกัน ผมตอบ ค่ะ ตอนนี้ผมไม่รู้สึกว่าเป็นคนแปลกหน้าสำหรับเธออีกต่อไป ผมรู้สึกแบบเดียวกับเธอ คือเราทั้งสองรอคอยที่จะได้พบกันมานานแสนนาน ผมสามารถเรียกเธอว่าเป็นภรรยาของผมได้อย่างเต็มปากเต็มคำ ผมคิดว่าคงไม่ต้องสร้างความสนิทสนมกับเธอให้มากกว่านี้อีกแล้ว อากาศที่หนาวเย็นประกอบกับไออุ่นของโคฮารุที่ซุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่มนวม ทำให้คืนนี้ผมนอนหลับอย่างมีความสุขที่สุด เราสองคนนอนกอดกัน ทั้งที่เปลือยกายอยู่อย่างนั้น ตลอดทั้งคืน